วันนี้ฉลามชนดูฉลามชนเตะเป้าครับฉลามชนเตะเป้า
สุดยอดสุดยอดฝีมืออย่างยโสมาเจอกันครับ
นะ สุดยอดฝีมือจากยโสมาเจอกัน เอาแล้วเอาแล้ววันที่ สี่เมษายนรอชมได้เลยครับ ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ร่างกายเต็มร้อยฟิตจัด ตอนนี้ร่างกายพร้อมจัด ฮะ เร็วๆสี่ผ่านแล้วครับสี่ผ่านแล้วเนี่ย โอ้โหสี่ผ่าน เป็นไปได้เอา เร่งเร็วเร่งเร็ว พัก พักแล้วพักแล้วพักแล้วครับ โอ้ ตายครับ เหนื่อยป่ะครับเหนื่อยป่ะครับ
บ่เมื่อยครับมัน
ตัวใหม่ พร้อมต่อยครับตัวนี้ พร้อมต่อยเดี๋ยวเสนอรายการคุณดิ้งเสนอรายการคนนี้ด้วย
เมื่อหนาย่าไว้ไป ก็สู้ก็สู้อยู่เมื่อหนาเมื่อใส่ย่าไว้เออย่าย่าไว้เมื่อหนาย่าไว้ เออเมื่อหยาย่าไว้เออ เออ เมื่อนานย่าไว้เมื่อนานย่าไว้เออนั่นแหละย่าไว้ กระแทกไปก็ได้ยับไปก็ได้อะ อ่า โอ้ยว่าหนักสัมบัติทั้งหมู่บ้านเนี่ยวันมัดมัดเขายังหนักกว่านี้ว่านเนี่ย เออ เออ โอ้ย เออต่อยมันต่อยท้องมันต่อยท้องไปต่อยไป ต่อยไปเออต่อยท้องไป ต่อยไปหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วต่อย หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดเลย หยุดเลย เออเอาทองมันไป อ่าแล้วหมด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 แล้วไอ้ด่วนหมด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 แล้วมือย่าไว้ไอ้ก็มือย่าไว้แล้ว ไอ้ด่วนหมดแล้วไอ้ด่วนหมดแล้ว <laughs> สายเพชรนะครับให้ด่วนเก้าเก้านะครับอ่าพูด พูดแซวกันเฉยๆเด้ออย่าว่ากันเด้อพูดแซวกันซิอืมอ่าแล้วแล้วแล้วเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบแล้ว แล้ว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  โดนเก้าเก้าโอ้โหโดนละโดนละโดนอย่าไปก้มนี่ก้มนะไปก้มไงไปก้มเนี่ยก็เจอเขางัดเอามัดนานเงี้ยไว้ ก็อ่า เอาก่อนเชียร์มาก่อนก็ได้ เอาแล้ว อะไรแล้ว เอาแล้ว เออมือยาวไว้มือยาวไว้มือยาวไว้ เออเออ ว่าต้องถอยว่าต้องถอย ว่าต้องถอย ว่าต้องถอย ว่าต้องถอยว่าต้องถอยว่าต้องถอย เออว่าต้องถอยดันไว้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  ดันไว้ดิดันไว้ดิโอ้ยดันไว้ดิ ดึงเลยดึงเหลี่ยมโอ้ยไม่ลงไว้แข็งแรงไว้ อย่าถอย ห้ามถอย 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 ห้ามถอยห้ามถอย ไหนนะ โอ้ยแรงดีวันนี้ฮะ ไอ้ด่วนตัวแทนด่วนเก้าเก้าเขาเนี่ยแรงดีมากวันนี้สายโอ้โห ตกใจตกใจ โอ้ยคึกคึกแสดงว่าเอ็มลอยได้นี่
ไม่ได้กินเลยครับ
อ่ะโอ้ยแรงดี
เอ๊ะรอนาน
อ่าอะไรกัน อ่า เร็วเร็วเร็ว ขาดตอนเลยเนี่ยขาดตอนเลยเมื่อกี้โอ้สายเพชรกำลัง กำลังนั่นเลยก็จับหลุดก่อนแล้ว ก็จับหลุดก่อนก็จับหลุดก่อนแล้ว อ่าดันไว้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  อ่าอย่าไปลงอย่างนั้นไม่เอาลงงั้นก็เสียเปรียบเขาแล้ว เออถ้าดึงก็ดึงเลย ลงแล้วก็ดึงเลยอย่าไปแซงนั่น เอ้ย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  เอ้ย บ่โดนดอกว่าหัน ความหัว เตะลงหันความหัวเพราะว่าด้วนมันบ่สูง แล้ว อย่าอย่าลงเลยข้างล่างอย่าลงเลยบิ๊กคล้องกันไปคล้องกันไปเออคล้องกันไปคล้องไปลิกเออให้มันตั้งเออตั้งแขนไล่แขนเราเออแหละ ดันไว้ดันไว้ดันสู้เขาไว้เด้ดันสู้ไว้เด้หมุนมาเออหันหน้ามา เออ เออ หมุนมาหันมาเออแหละ เออเอออยู่บนเข้าไปอย่างเดียวอยู่บนเข้าไปอย่างเดียว อ่าแล้วเออเอาดิแห้งดิเออสกูหน่อยลูกนี้ เออแล้ว ซ้ายดันขวาดึงเอาดิจังหวะเขายกขึ้น เออจังหวะเขายกขึ้นเออดึงเลยเออแล้วหมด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 แล้ว โอ้ย คึกครับสายเพชรคึก อ่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสร็จเสร็จ เสร็จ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  เออ นะครับวันละนิดละหน่อยครับอ่าเล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิงครับ ซ้ำนี่กันครับเดี๋ยวไปซอยเขาหล่อเป่ากัน